นะโม ตัสสะภะคะ วะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะ วะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะ วะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ วาสีสีเศรษฐีพระพรบวรวิเศษ อติเรกชัยยศรีสวัสดีจงมีแก่ฝูงข้าพระเจ้าทั้งหลาย ทั้งนราเทพานาคุเทพบุตรเทพยดาอินทุมยมราชจตุราช ทั้งสี่ทุกที่พร้อมจักรวาลกับภูมิสถานเจ้าที่พร้อมกันมาซุ่มเสือน ยินดีชัยมังคลาราศีวันนี้พาเกตเก่าเข้าสู่ราศี เป็นวันดีสุดขนาดอินทผาพร้อมตียางทั้งนวางขาดคู่พร้อมกันอยู่สอนลอน อาทิตย์จรจันทร์ถึงอังคารถือพหัสชัยพุธพหัสไปเป็นโยกสุขเสาร์ ได้อามุตการโศกของลักขณาจะได้กล่าวตามตำราว่าได้ลือถือมวยชื่อว่าอุตตมราศีเป็นวันดีวันดิถี อามุตตโศกอุตตมโยกอุตตมราชาอุตตมชยา อุตตมเทพาวันนี้เป็นวันดีอันล้ำเลิศอันประเสริฐมงคล ผลแปลงดีแล้วพาควรแก้วจริงย่อมามีทั้งเท้าพระญาเสนาและอำมาตย์ นักปราชญ์พร้อมมุนมาทั้งลุงตาเฒ่าแก่พ่อแม่และวงศาพี่น้อง พร้อมกันอยู่สนล้นกันทั่วหน้าไหลลังเทมา ใจที่เอายินดีเพื่อจะได้บายสีเจ้านา เจ้าสิได้พัดพาออกจากเทหะเจ้าสิได้ลาบิดามารดาออกไปบวช สร้างผนวดในศาสนาเจ้าก็คิดเห็นสังขารมันเป็นทุกขังอนิจจังอนัตตา มันบ่เที่ยงหูบิดเบียงไปมาเป็นอนิจจาบ่เลิกแล้วบ่ได้ขัดแถวจากมรณา เจ้าก็คิดเห็นคุณบิดามารดาเลี้ยงมาเป็นอันยากเลี้ยงลำบาก ทุกทุกคำคืนแต่อยู่ในอุทรท้องแม่ลำบากแท้หึนนาน เจรจานักลวงทองกินของเพชรออกห่อนทองแม่ก็คอยเพียรอดเจ้าก็ได้กำหนด สิบเดือนทศมาสเจ้าก็ได้ขัดแควออกจากท้องแม่มันดามุมของมาเป็นเรือ ลูกเจ้าเกิดเป็นชายฝูงกะยายก็ชมซื่นย่อยกยืนเจ้าออกมา ร่างคนก็หาไม่มาตัดสายแห่แพ่หาใส่บือร่างคนก็เอาบวย น้ำมาล้างร่างคนก็เอาผ้าพื้นใหญ่มาตุ่มเจ้าใส่ในอก ยกเจ้าใส่ในอูอุ้มสู้ซากินนมแม่ก็ชมลูกเจ้าเลี้ยงใหญ่แล้ว พอแล่นไปมาตามภาษาเด็กอ่อนจะสอนนาแล้วใหญ่เป็นคน คำกังวลงงแน่นคึกคักแทนอยาก